เมื่อวานนี้มีคนแชร์กันมากเลยเป็นภาพเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
เป็นภาพเอกสารค่ะ การลงทะเบียนนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งทรงศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโลซานค่ะ ไม่เคยเห็นเลย
โอ้
ไม่มีใครเคยเห็นเลยดูสิเขาแชร์กันเยอะมากนะคะ แล้วก็ผลงานโปสการ์ดนะคะ ฝีพระหัตถ์ของสมเด็จย่าค่ะ พระราชทานแด่เพื่อนบ้านชาวสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีภาพสมุดพกนะคะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นการ์ดใช่
ภาษาฝรั่งเศสนะ
เขียนว่า Happy New Year ใช่ไหม
อ่า ไม่ได้เรียนฝรั่งเศสมาเลยพูดไม่ถูก
พูดไม่ถูกเหมือนกัน เมื่อเช้าคุณออพูดถูก
บองบองอ่ะ ดูสิพูดไปแล้วกลัวเดี๋ยวปล่อยไก่เลยบองอนุย
ไม่เอาดิ ไม่น่าใช่บองอนุยนะคุณ
บองชู
ไม่น่าบองชูนะคุณเอาเป็นว่าแปลว่า
ไม่ใช่บองจูไม่ใช่บองจูไม่ใช่บองจู
Happy New Year แล้วกันค่ะ แล้วก็มีภาพสมุดพกนะคะที่หาชมได้ยากด้วยค่ะ
อ่า
ภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจากภาพยนตร์สารคดีชุดตามรอยเสด็จประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ครับ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่จะออกอากาศทางช่อง เก้า เริ่มวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูมีแต่ภาพหาดูได้ยาก
ค่ะ
ทั้งนั้นเลย
ใช่ แล้วก็จะมีการนำเสนอนะคะ เป็นนิทรรศการตามรอยเสด็จประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ผ่านภาพพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ที่หาชมได้ยาก
ครับ
ซึ่งจะจัดแสดงระหว่างวันที่
อืม
หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ลานกิจกรรมชั้น สี่ ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะ สามารถที่จะไปชมกันได้ค่ะ
ค่ะ
สารคดีที่อยากดูมากก็นี่แหละครับตามรอยเสด็จประเทศสวิตเซอร์แลนด์อันนี้อยากดูจริงๆยังถามทีมงานเมื่อเช้านี่วู้ดดี้อ่านเจอว่าเออจะมีการฉายไม่แน่ใจว่าจะฉายที่ช่องไหนยังไงปรากฏว่าทางช่องเราเองนี่แหละครับทางช่องเก้า
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม คอท เอชดี
ชอบอะเดี๋ยวนี้อยากดู
ค่ะ
นะฮะ
แบบนี้ตลอดเลยอะชอบ
ใช่ คืออยากจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากที่จะรู้ประวัติศาสตร์ไทย
นะครับ
จริงๆ
นะคะ
ก็
จริงๆ
จะฉายนะฮะทางช่อง
วันที่
เก้า เริ่มวันที่ สิบสี่
สิบสี่พฤศจิกา
พฤศจิกายนนี้เดี๋ยวขอแชร์ให้กับธัญญาแล้วก็กิ๊บฟังนิดนึงก็คือเมื่อวานนี้ตอนที่เราได้ไปเจอผู้คนมากมายและเราก็ได้สัมภาษณ์ถามความรู้สึกซึ่ง
ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดที่เราไปบันทึกเมื่อวานนี้จะออกอากาศในคืนวันอาทิตย์นี้ในรายการ WOODY นะครับ
ค่ะ
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งเลยที่ทุกคนเห็นเหมือนกันก็คือว่าโอ้โหเมื่อพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราถึงได้มีโอกาสเพราะสื่อตอนนี้มีการแชร์กันเยอะมากทั้งโซเชียลในรายการเนี่ย
ค่ะ ต้อง
ประวัติ ที่มา การศึกษา
อืม
ความเพียร
อืม
พระราชกรณียกิจ
อืม พระราชดำรัส
นะครับ พระราชดำรัสทุกอย่าง และทุกคนก็พูดโอ้พูดแล้วขนลุกทุกคนก็อึ้งมากบอกว่า เพิ่งมารู้ตัวตอนนี้เอง ว่าเขามีคิง ที่สุดยอดมากเพราะว่าเก่งรอบด้าน
จริงๆ
คือครบเครื่อง
อัจฉริยภาพมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อสังเกตอ่านดูทั้งหมดเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าทุกคำสอนของพ่อเนี่ย
ค่ะ
มันคือคัมภีร์ ที่พอรวมเล่มแล้วเนี่ยมันคือศาสตร์แห่งการใช้ชีวิต
ชีวิตเนาะ
เนาะ อย่างแท้จริงแล้วทุกอย่างคือตอนเด็กๆที่เราโตขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะฟังในทีวีไง
จริง
อือฮึ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็ฟังผ่านๆแต่พอเราเราต้องโตขึ้นแล้วอ่ะเราต้องมีปัญญาหน่อยเนี่ยพอเราอ่านปุ๊บเราเราก็แบบเฮ้ย
อืม จริง
อันนี้มันคือหลักเบสิกของการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงเลย
จริงๆนะถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ไหนลองดูนะ
อืม
สมมติรวมเล่มให้ลูก
ครับ
เด็กกำลังเล็กๆเงี้ยกำลังโตลองให้หนังสือนี้เขาให้เขาศึกษาให้เขาอ่านไปเรื่อยๆไม่แน่นะคิดว่าเขาต้องเป็นเด็กที่โตขึ้นมาแบบดีและมีคุณภาพมากๆเขาต้องเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากๆโดยที่เราไม่ต้องไปขัดเกลาปรุงแต่งอะไรเขาเลยอะ
อืม อืม
คิดว่าหนังสือแล้วก็พระราชดำรัสแล้วก็แนวคิดของพระองค์ทุกอย่างเนี่ยน่าจะขัดเกลาและสอนเขาได้ดีจริงๆนะ
อืม
อืม
ลองดู
พอเรามองย้อนกลับไปนะเรามานั่งคิดดูเนี่ย พระราชาที่เป็นพระราชาจริงๆเลยนะ
อืม
สมัยก่อนเราโตมาเราอาจจะอ่านการ์ตูนดิสนีย์อย่างเงี้ยเราเข้าใจว่า king หรือ
อืม
prince ก็จะอยู่แต่ในวังแบบนั้นแต่พระราชาที่เป็นพระราชาจริงๆเนี่ยที่มาช่วยเหลือประชาชน ลงคุกเข่าไปนั่งกับประชาชนและช่วยแบบต่อเนื่องจริงๆเนี่ย
อืม
ไม่มีที่ใดในโลกแล้วนะครับ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
นอกจากพระราชาของเราในหลวงรัชกาลที่เก้าดังนั้น WOODY คิดว่าต่อจากนี้ไปแล้วเราก็คุยกับทุกคนที่สนามหลวง
ค่ะ
ว่าต่อจากนี้ไปจะยังไงต่อทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอ๋อก็จะเดินตามรอยพ่อเลย
อืม
พ่อออกไปช่วยเหลือผู้คนยังไงเราก็จะออกไปช่วยเหลืออย่างนั้น
ค่ะ
อืม
อืม
พ่อให้ยังไงเราก็จะให้อย่างนั้น
อือฮึ
อืม
WOODY ว่าถ้าทุกคนคิดแบบเนี้ยโอ้ประเทศไทยของเราคิดดูสิครับถ้าทุกคนนะจะเดินรอยตามพ่อมีดวงจิตวิญญาณของในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ในใจเหมือนคิดแบบท่านทำแบบท่าน
อือฮึ
ประเทศนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อืม
ค่ะ